Landmark แห่งใหม่ใจกลางสยามสแควร์ค่ะ เมื่อช่วงวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปีที่แล้วนะคะ ทางทรัพย์สินของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ เขาก็เหมือนกับว่าได้เปิดให้หลายๆบริษัทค่ะ เข้ามายื่นข้อเสนอนะคะ ในการที่จะพัฒนาที่ดินตรงสยามสแควร์ตรงนี้นะคะ หลายๆคนก็ทราบกันดีอยู่ค่ะว่าตรงใจกลางสยามสแควร์นี้นะคะ เป็นจุดเชื่อมต่อรถไฟฟ้าสองสาย และเป็นจุดที่มีรถไฟฟ้าสายแรกนั่นก็คือสายสีเขียวนะคะ และนอกจากนั้นก็ถือว่าตรงบริเวณนี้เป็นจุด interchange ค่ะ ดังนั้นนะคะที่ดินบริเวณนี้นะคะ เรียกได้ว่าต่อหนึ่งตารางวามีราคามูลค่า เจ็ด หลักเลยทีเดียวนะคะ ทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ก็ได้เปิดให้หลายๆบริษัทยื่นข้อเสนอค่ะ ก็ตั้งแต่เริ่มเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ จนถึงล่าสุดนะคะ วันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานี้นะคะ ทางจุฬาลงกรณ์ก็ได้ประกาศมาแล้วว่าบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดค่ะ หรือที่เรารู้จักกันดีนะคะว่าบริษัท CPN ค่ะ เซ็นทรัลพัฒนาเนี่ยเขาก็จะมีที่ดินหลายๆโซนนะคะ ตั้งแต่เอาตีเตาสว่าตั้งแต่สยามนะคะ ก็จะมีตรงนี้เขาก็ได้ที่ดินตรงนี้ไปเพื่อที่จะไปพัฒนาอสังหานะคะ แล้วก็เลยไปหน่อยนะคะ จะมีเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ ถัดไปอีกหน่อยก็จะมีเซ็นทรัลชิดลมนะคะ ถัดไปอีกหน่อยก็จะมีเซ็นทรัลเอมบาสซีนะคะ ซึ่งบริเวณนี้นะคะ บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาเนี่ยถือได้ว่าเรียกได้ว่าครอบคลุมพื้นที่อสังหาริมทรัพย์เยอะเลยทีเดียวนะคะสำหรับระยะเวลานะคะที่บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาเนี่ยได้ไปนะคะ เป็นระยะเวลาเช่า สามสิบ ปีขึ้นไป คือตรงบริเวณที่ถนนพระรามที่หนึ่งนะคะ ตัดกับถนนพญาไทค่ะ ถ้าหลายๆคนรู้จักก็คือโรงหนังสกาล่า ตรงจุดนั้นเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมามีการปิดโรงหนังสกาล่าอย่างเป็นทางการค่ะ เขาต้องการที่จะใช้พื้นที่ตรงนี้นะคะทำเป็น Landmark แห่งใหม่ สิ่งที่บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาได้ไปนะคะ ก็คือตรงพื้นที่ประมาณ เจ็ด ไร่นะคะ ซึ่งถ้าไม่รวมพื้นที่ถนนก็อยู่ที่ประมาณ ห้า ไร่ ตรงบริเวณนั้นนะคะ ก็จะเป็นโรงหนังสกาล่า และก็จะมีอาคารพาณิชย์แถบนั้นทั้งแถบนะคะ ที่บริษัทเซ็นทรัลได้ไปพัฒนามีทั้งหมด เจ็ดสิบเก้า คูหาด้วยกันนะคะ โดยทางสำนักงานจัดการทรัพย์สินของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ ก็จะทำการส่งมอบพื้นที่นี้นะคะ ให้กับบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ซึ่งก็จะมีข้อแม้นะคะว่าภายใน สี่ ปีนี้นะคะ ทุกอย่างจะต้องเสร็จสิ้นและเป็น Landmark ค่ะ ทางจุฬาค่ะก็มีข้อกำหนดนะคะ ในการพัฒนาพื้นที่นะคะ อันดับแรกคือข้อที่หนึ่งนะคะ ก็คือการพัฒนาพื้นที่นี้นะคะ จะต้องให้เป็น Landmark แห่งใหม่ มีลักษณะสถาปัตยกรรมและอัตลักษณ์ต่างๆ ให้ดูสอดคล้องกับพื้นที่เดิมนะคะ ที่เป็นอยู่ และข้อสองค่ะ ผู้ที่ทำการพัฒนาตรงนี้นะคะ จะต้องทำการ ออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดในการพัฒนาพื้นที่ทั้งหมดนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาก็จะเป็นบริษัทที่พัฒนาทุกอย่างณบริเวณพื้นที่ตรงนี้แล้วก็เก็บค่าเช่าว่างั้นเถอะนะคะ ซึ่งทั้งหมดระยะเวลาเนี่ยนะคะที่บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาเนี่ยได้ทำการเรียกเรียกได้ว่าเช่าเนาะเช่าระยะยาว สามสิบ ปีเนี่ยมีมูลค่าทั้งสิ้น หกพัน ล้านบาทนะคะ ซึ่งจำนวนเงิน หกพัน ล้านบาทเนี่ยนะคะก็จะแบ่งเป็นส่วนๆนะคะที่จะต้องจ่ายให้กับในส่วนของทรัพย์สินค่ะ ณ วันเซ็นสัญญาค่ะ บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจะต้องจ่าย เจ็ดร้อย กว่าล้านนะคะ ซึ่งจะแบ่งชำระเป็น สอง งวด งวดแรกเวลาเข้าพื้นที่นะคะ มกรานี่เข้าพื้นที่ก็จะต้องจ่ายประมาณ สามร้อย กว่าล้านนะคะ พอเสร็จจากงานปุ๊บก็จ่ายอีก สามร้อย กว่าล้าน หลังจากนั้นก็จะทยอยจ่ายไปนะคะ เป็นงวดๆไปรวมแล้วนะคะ พื้นที่บริเวณนี้ค่ะบริษัทเซ็นทรัลพัฒนานั้นได้ทำการเช่าระยะยาว สามสิบ ปีนะคะ กับทางสำนักงานทรัพย์สินจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นจำนวนเงิน หกพัน กว่าล้าน พี่ยุ้ยเชื่อแน่นะคะว่าหลายๆคนนะคะที่เฝ้ารอนะคะ ตึกรูปแบบใหม่นะคะ Landmark แบบใหม่ใจกลางสยามนะคะ ซึ่งเดิมทีเนี่ยก็มีคนพลุกพล่านอยู่แล้วนะคะ ณ ต่อไปในอีก สี่ ปีข้างหน้าจะยิ่งพลุกพล่านมากกว่านี้นะคะ เริ่มต้นปีหน้านะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราจะเห็นการพัฒนาณพื้นที่ตรงนี้นะคะ ให้มีความเจริญยิ่งขึ้นไปนะคะ และพี่เชื่อแน่ว่าตรงบริเวณตรงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นของกินนะคะ แหล่งท่องเที่ยวช้อปปิ้งแฟชั่นต่างๆนะคะ ต่อไปนะคะจะกลับมาลุกฮือแล้วก็เฟื่องฟูอีกแน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ